แต่สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับสินค้าที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์คุณแม่บ้านคุณพ่อบ้านได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวหลายคนจะสงสัยว่าเฮ้ยอันนี้มันคืออะไรวะ ไม่ใช่ยานอวกาศนะครับมันคือเครื่องซักผ้ามินิครับผมเป็นเครื่องซักผ้าที่ย่อส่วนลงมานะครับเหลือแค่นี้เอง หลายคนจะสงสัยละว่าเอ้ยแล้วมันมีประโยชน์ยังไงอ่ะในในเมื่อที่บ้านเราก็มีเครื่องซักผ้าตัวใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับเรามาดูประโยชน์กันดีกว่าว่า มันเป็นยังไง นะครับนี่คือตัวอย่างเสื้อผ้าซึ่งทุกบ้านก็ต้องมีเหมือนกันอยู่แล้วก็คือว่าเสื้อผ้าสีกับเสื้อผ้าขาวดำใช่ไหมครับคนส่วนใหญ่ก็จะซักเสื้อผ้าขาวก่อนแล้วค่อยตามด้วยสีหรือแล้วแต่หรืออาจจะเป็นสีก่อนแล้วตามด้วยขาวดำเออเออแล้วตามด้วยผ้าผ้าสีขาวอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นครับซักสองครั้งครับผมซักสองครั้งก็ต้องใช้งานสองครั้ง เป็นไงครับเกิดเปลืองไฟเปลืองน้ำถูกไหมครับเสียเวลาต่างหากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับนี่เลยครับถุงเท้า ถุงเท้าเกงในชุดชั้นในอะไรเอ่ยต่างๆนานาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ซักรวมกันอยู่แล้วจริงไหมครับนี่เลยครับเครื่องซักผ้ามินิของเรานะครับวันนี้ เราก็จะมานำเสนอในมุมมองเนี่ยแหละครับซักแยกผ้าชิ้นส่วนแค่ไม่กี่ชิ้นหรือเป็นผ้าที่เราต้องการซักในจำนวนน้อยๆนะครับตัวนี้ก็จะมาตอบโจทย์ซึ่งสมมุติว่าเรามีเสื้อผ้าจำนวนน้อยๆแล้วต้องการใส่แล้วก็ซักมันนั้นเลยอะนะครับเราจะเราจะไปซักในเครื่องซักผ้าตัวใหญ่โอ้โหเปลืองทั้งน้ำเปลืองทั้งไฟ นะครับหลายอย่างเลยทีเดียวตัวเนี้ย ขนย้ายได้ง่ายสะดวกด้วยลองดูครับนี่จับแค่นี้เองเห็นไหมได้ละเสียบปลั๊ก เสียบดูน้ำเปิดปั่นปั่นแห้งได้ด้วยต่างหากโหสบายมากเลยคิดดูคุณใช้ เครื่องซักผ้าตัวใหญ่อะใช่ไหมปั่นแค่ไม่กี่ชิ้นอย่างเงี้ยโอ้โห มันก็จะอาจจะทำให้ เสียเวลาเลยทีเดียวนะครับก็สินค้าของเราเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สามรุ่นด้วยกันนะครับรุ่นแรกนะครับมาดูตัวแรกก่อนเลยตัวนี้ ชื่อว่ารุ่นฮุนไดนะครับตัวนี้ใหญ่จะเป็นตัวที่ใหญ่กว่าสองตัวนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับเรามาดูรูปทรงรูปฟอร์มการออกแบบกันนะครับ ดูรายละเอียดได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีฟ้า สีฟ้านะครับตัดด้วยสีขาวขอบนะครับมีการเล่นตัวดีไซน์ได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ตัวฝานี่จะเป็นตัวเปิดนะครับดีไซน์ให้เป็นเรื่องของโครเมียมนะครับดูเป็นจุดเด่นเลยทีเดียว จะได้รู้เลยครับใช้งานแล้วก็เปิดใช้งานง่ายนะครับดูจากมือของผมนะครับ สังเกตรูตรงนี้นะครับเนี่ยมีรูอากาศระบายตรงนี้ด้วยอ่าเห็นไหมครับเป็นช่องๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ เรามาเปิดดูข้างในกันเนี่ยแต่ส่วนตัวผมชอบตรงนี้มากเลยเห็นไหมออกแบบได้ มันรู้สึกว่ามันมี มี จุดเด่นของตัวของตัวงานนะครับเรามาดูตรงตัว control กันดูนะครับแหม เดี๋ยวให้ตากล้องซูมดูนะครับโอ้โหเห็นไหมครับงานละเอียดครับ นะครับ เรามาดูในส่วนของตัวภายในกันดีกว่า นะครับนี่ครับเปิดง่าย ในส่วนของตัวภายในนะครับก็เหมือน เครื่องซักผ้าตัวใหญ่เลยนะครับนี่ นี่ก็มี เป็นตะกร้าไว้สำหรับปั่นแห้งนะเห็นไหมปั่นแห้งให้ด้วยสมมุติว่าคุณอาจจะซักมือมาคุณมาปั่นแห้งในในในเครื่องนี้ก็ได้นะสบายมากเลยครับสำหรับคนที่ อยากให้ผ้ามันแห้งไวอะไรเงี้ยนะใช้ได้เลยนะครับนี่ก็เป็นสายน้ำเข้านี่สายน้ำออกก็อยู่นี่นะครับ ก็ทั่วไปใช้งานง่ายครับสะดวกสบาย นะครับเห็นไหมครับ นี่เรามาดูหูจับครับดูตัวหูจับกันนี่หูจับก็สองข้างครับนี่ผมจะยกโชว์ให้ดูดิเบาสบายมากครับ ไม่หนักอะไรเลยนี่เรื่องจริงนะ <laughs> ครับไม่หนักอะไรเลยนะครับอ่ะดูส่วนของหลัง ตัวข้างหลังตรงนี้ก็มีแน่เห็นไหมครับ เราจะถือแบบนี้ก็ได้นี่ผมจะถือให้ดูนี่อ่ะถือแบบนี้ก็ได้ ย้ายมุมห้องก็ได้ไปวางตรงไหนก็ได้นะครับ เนี่ยแหละคือข้อดีของเครื่องซักผ้ามินินะครับสำหรับคนที่อยู่หอ หรืออยู่คอนโดหรืออยู่ในพื้นที่ที่มันจำกัดซึ่งถ้าเครื่องซักผ้าใหญ่ก็จะดูเกะกะละอีกอย่างหนึ่งย้ายลำบากด้วยอันนี้สมมุติว่าคุณจะเอาไปปั่นหน้าหน้าหน้าห้องระเบียงห้องหรือว่าจะไปปั่นในห้องน้ำยังได้เลยไปปั่นข้างเตียงตอนนอนยังได้เลยนะครับนี่ผมพูดตลก ครับประมาณนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับเอ่อชื่อว่ารุ่นมิกกี้เมาส์นะครับก็ในส่วนของการออกแบบนี่ครับนี่เขาตัดทอนนะครับภาพลูกมิกกี้เมาส์ครับมิกกี้เมาส์มา รุ่นนี้ก็น่าจะเหมาะกับสุภาพสตรีเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่ามีความน่ารักกุ๊กกิ๊กอยู่ในตัวเลยทีเดียว นะครับ ก็เหมือนเดิมครับสะดวกสบายในการใช้งานที่หอหรือคอนโดหรือพื้นที่จำกัดนะครับผมรุ่นนี้ก็จะออกแบบมาโดยโดยการใช้สีของตัวมิกกี้เมาส์เลยนะครับสีชมพูกับสีแดงนั่นเองนะครับดูสดใสไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มันก็มาเรามาดูตัวข้างในกัน นะครับเขาจะใช้ตัวส่วนส่วนของตัวใบหน้าของมิกกี้เมาส์เลยนะครับนะครับการดีไซน์นะครับเปิดตรงนี้ได้เลยสบายนะครับ ข้างในก็เหมือนกันครับ เหมือนกันครับปั่นแห้งได้เหมือนกันมีตะกร้าปั่นแห้งนะครับ นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้หน่อยครับนี่เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมชอบอยู่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เก็บละ เก็บเข้าที่ละตัวท่อนี่เก็บเข้าที่ทุกอย่างเก็บเข้าที่หมดตัวนี้ก็ยังมีตัวสายไฟเนี่ยครับสามารถพันเก็บเข้าที่ได้อย่างเป็นระเบียบสมมุติเราไม่ใช้งานนะครับทุกอย่างก็เก็บเข้าที่ได้ยกง่ายสบายเดี๋ยวผมจะทดสอบแสง รังสีอุลตราไวโอเลตให้ดูนะครับ เห็นนะครับลองดูนะครับ นี่ครับ นี่ลักษณะของการปั่นนะครับ ลองสังเกตแสงตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะเอามือลองให้ดู อ่าตัวนี้นะครับอยู่ข้างใต้ของตัวตัว control นะครับเดี๋ยวกล้องลองแบนได้ไหม ครับ ประโยชน์ของตัวแสงนี้นะครับ ก็จะเป็น เรื่องของ การฆ่าเชื้อนะครับ ฆ่าเชื้อในส่วนของตัว ที่อยู่ในเนื้อผ้านั่นเองนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของช่วยในการปั่น ซักในการชักผ้าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ และนี่ก็เป็นตัวอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ชื่อรุ่นโยโกนะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับ สามารถจุผ้าได้ถึง สี่จุดห้า กิโลกรัมเลยทีเดียวครับ เราลองมาดูตัวดีไซน์มันนะครับ จะคล้ายๆกับรุ่นตัวใหญ่นี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของ พลาสติกใส เป็นส่วนของสีพลาสติกใสสีฟ้านะครับ ลองดูตัวดีไซน์เราสามารถในเวลาปั่นนี้เราสามารถเห็น การใช้งานของมันได้ด้วยนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีการ ตกแต่ง ตัวระหว่างการจับตรงเนี้ยเป็นชุบเป็นตัวโครเมียมใสตัดกับตัวสีฟ้านะครับ มีดีไซน์แล้วก็สวยงามเลยทีเดียว ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจับดึงนะครับ มีรูเพื่อระบายน้ำนะครับ เวลาเรามีน้ำขังตัวนี้เราสามารถระบายลงไปตรงนี้ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้เวลาปั่นแห้งนะครับ รูตัวนี้ก็จะช่วยในการตีลมให้มันระบายให้ผ้าในแห้งไวขึ้นได้นะครับ นี่ครับ ตัวรูตรงนี้นะครับ ทุกตัวมีหมดครับ มีตัวรูตรงนี้เหมือนกันทุกตัว นะครับ ตัวนี้ก็มีรูตรงนี้นะครับ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ไม่ได้พูด โอเคครับ เหมือนกันครับ ทั้งซักทั้งปั่นครับ ทั้งซักทั้งปั่น ปั่นแห้งตะกร้า กับตัวซัก นะครับ เหมือนกันครับผม ตัวนี้พิเศษ เหมือนตัวรุ่นมิกกี้เมาส์เลยนะครับ ก็จะมีตัวแสง อัลตราไวโอเลต นะครับถ้าสังเกตผมต้องเอามือลอง นี่นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับที่มือผมนะครับ เห็นไหมครับที่มือผมตรงนี้นะครับ แสงตัวนี้ก็เหมือนที่เคยได้บอกไว้นะครับ ก็จะช่วยในการฆ่าเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวในน้ำหรือว่าในตัวเนื้อผ้านะครับ นี่เราสังเกตผมว่ามือผมวางรองนะครับ เราจะเห็นถึงการปั่นซักผ้านะครับในตัวเลย นะฮะ เราเห็นถึงการใช้งานของมันเลย นะครับเราลองสังเกตดูครับ เครื่องแทบจะไม่มีเสียงเลย เสียงเบามาก ไม่รบกวนกับไม่รบกวนเราเหมือนเหมือนเหมือนตัวเครื่องซักผ้าใหญ่ที่มันโรมเหมือนแผ่นดินไหวครับ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลองสังเกตได้ครับ นี่ผมจับได้เลย สั่นน้อยมาก นิ่งครับ เครื่องซักผ้าครับมินิของสินค้าเราเนี่ยครับ นิ่งแล้วก็เสียงเบาครับผมไม่รบกวน คนใช้หรือผู้ใช้งานนั่นเองครับ ปันปันอยู่ยังยกได้เลยครับเนี่ย ปันปันอยู่ยังยกได้เลยนะครับ ออกกำลังกายไปด้วยก็ได้ครับ ครับก็ เครื่องซักผ้ามินิของเรานะครับ ก็จะมีอยู่สามรุ่นด้วยกันเลยครับ ตัวนี้ฮุนไดก็อยู่ที่ความจุ ห้ากิโลนะครับ ความจุในการซักนะครับอยู่ที่ ห้ากิโล ตัวนี้นะครับโยโก โยโกจะอยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลนะครับ ในการความจุในการซักในการใส่ผ้าในการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็ตัวสุดท้ายเป็นรุ่นของมิกกี้เมาส์ครับผม ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่ กิโลกรัมนะครับ ในส่วนของงานซักนะครับ ก็สามารถติดตามเรานะครับ แล้วก็เราไม่ใช่ถ้าอยากรู้เรื่องรายละเอียดของการซัก ไม่ว่าจะเป็นวิธีการซัก การปั่น การ ใช้งานอะไรต่างๆนานาว่า เอ้ย มันซักมันปั่นแห้ง มันแห้งได้จริงเหรอ หรือว่ามันสะอาดได้จริงเหรอ เรามีวิดีโอนะครับ ที่ที่จะนำเสนอเฉพาะวิธีการใช้งานเลยนะครับ ในส่วนของตัวนี่ครับผม นี่คือตัว รูปแบบหน้าเว็บเพจ ของเรานะครับ Center Mini Wash นะครับ เทพช็อป ดอท คอม นะครับผมนี่ก็จะเป็นตัวหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็จะมีบอกทั้งรายละเอียด แล้วก็เป็นมีบอกทั้ง ปัญหาแล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆนานานะครับ หรือถ้าถ้าถ้าใครจะสงสัยเรื่องของการขนส่ง นะครับ แล้วก็เรื่องของราคา อะไรต่างๆนานาก็เข้าไปดูที่รายละเอียดในตัวของเว็บไซต์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การประกันสินค้ามีไหมอะไรยังไงนะครับ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะครับ ครับแล้วก็ท้ายสุดนะครับ หากใครนะครับสนใจที่จะ สั่งซื้อนะครับ หรือว่าสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ เราก็จะมีช่องทางการติดต่อ กันนะครับ ในส่วนของเพจเว็บไซต์นะครับ แล้วก็เพจใน Facebook นะครับ Facebook ก็สามารถ inbox เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ อีกทางหนึ่งก็คือทาง ไลน์ ครับ นะครับ ทาง ไลน์ แชทมาคุยกันได้เลยนะครับ หรือหากใครต้องการโทรมาคุยแบบ ตัวต่อตัวเลยก็เบอร์โทรศัพท์เลยครับ โทรมาเลยครับ เรารายละเอียดของทาง อ่า Center Mini Wash ของเราก็จะอยู่ตรงข้างล่างนี้แล้วท้ายวิดีโอนี่เองนะครับ สุดท้ายครับผม คิดถึงเครื่องซักผ้า Mini Wash นะครับ สะดวกง่ายสบายในการใช้งานหรือทุกอย่าง นะครับ ต้องคิดถึงเราครับ Center Mini Wash ครับผม